หน้าสวยเพราะแต่งแต่ถ้าวันนี้เราอยากโชว์งานผิว เราจะเผยผิวจริงได้หรือเปล่า วันนี้ค่ะฟ้าก็อยากจะให้ทุกคนดูว่าผิวของฟ้าเนี่ยถ้าไม่แต่งเนี่ยจะเป็นยังไงนะคะ ขอเช็ดให้ดูเลยนะคะเนี่ยค่ะ เริ่มเลยนะคะ ดูนะคะ เช็ดแล้วนะคะตอนนี้ ฟ้าเช็ดบางส่วนให้ดูเลยนะคะ เป็นไงคะ นี่เลยนะคะ รอยเครื่องสำอาง ผิวก็ยังเป็นไงคะ ออกอมชมพูใช่ไหมคะ นี่นะคะเพื่อนๆ เช็ดจริงๆนะคะเนี่ย คืออย่างนี้นะคะ จุดนี้เพื่อนๆจะเห็นว่าฟ้ามีกระ แต่วันนี้แบบแทบจะมองไม่เห็นเลย เพราะว่ากระมันจางจริงค่ะ รู้ไหมฟ้าใช้อะไรนะคะ ใช้อะไรขอเฉลยเลยนะคะ ตอนนี้เลยค่ะ นั่นคือตัวนี้ค่ะ Sandi Ritta ค่ะ เพราะว่าฟ้าใช้แล้วแบบมันโดนใจมาก มันเหมือนกับทุกคนดูสิคะหน้าแบบอมชมพูที่สำคัญนะ ฟ้าจะโชว์เนื้อเซรั่มให้ดูเลย เนื้อเซรั่มนี่นะคะ กดนะคะ กดตรงนี้เลยละกัน กดทาให้ดูที่หน้าเลยนะคะ เนื้อเซรั่ม เป็นไงคะ มันไม่มันเลยอะเพื่อนๆ คือมันซึม เพราะมันซึมเข้าสู่เซลล์ผิวจริงๆนะคะ เนี่ยฟ้าทาให้ดู หน้าก็ยังแบบยังใสโชว์งานผิวได้จริงๆนะคะ คือเนี่ยค่ะที่ประทับใจอยากจะแบบแนะนำเพื่อน ตอนนี้คือแนะนำคนรู้จัก แนะนำทุกคนเลยจริงๆ คือแนะนำให้เห็นว่ามันดีจริงๆ แล้วก็ทำไมแบบคุณแม่หลังคลอดที่ฮอร์โมนเปลี่ยนแปลงแบบฟ้าเนี่ยที่มีกระขึ้นน่ะ ทำไมไม่ใช้อะคะ อยากให้ใช้จริงๆค่ะ เพราะว่ามันช่วยได้นะคะ ที่สำคัญคือมีสารที่สกัดนะคะ ที่แก้แพ้ด้วย คุณแม่หลังคลอดไม่ต้องกังวลนะคะ เรื่องผิวบอบบางผิวแพ้ง่าย เพราะเราเนี่ยแนะนำตัวนี้เลยฟ้าแนะนำค่ะกับ Sandi Ritta ตัวนี้นะคะฟ้าก็ยังโชว์งานผิวเห็นไหม ไม่แต่งฟ้าก็สบายใจ คือเราโชว์งานผิวได้จริงๆนะคะ เราอยากแนะนำนะคะ คือฟ้าขอแนะนำเลยให้ทุกคนเนี่ยลองเลือกใช้ Product ที่ดี มีคุณภาพ ราคาขวดนี้ฟ้าบอกไว้เลยค่ะ ไม่ถึง 1,000 บาท ที่ฟ้าพูดตรงนี้เพราะว่ายืนยันคุณภาพมาจากนะคะ เครือของคุณทรายบ้านครีมค่ะ แล้วก็เป็นเครือที่ทุกคนไว้วางใจอยู่แล้วว่าคุณทรายบ้านครีมเนี่ยมันจะผลิตครีมที่มีคุณภาพ เพราะฉะนั้นนะคะ อยากให้เลือก อยากให้ลองเถอะค่ะวันนี้กับ Sandi Ritta เซรั่มสูตรเข้มข้นที่ฟ้าแนะนำให้ทุกคนใช้ของดี ต้องรีบใช้ ต้องรีบคว้านะคะ มีติดบ้านไว้นะคะ